โรงเรียนประชาอุทิศจันทาบอนุสรณ์ สำนักงานเขตดอนเมือง สังกัดกรุงเทพมหานคร ยินดีต้อนรับคณะวิทยากร มูลนิธิครอบครัวพอเพียง ดอกเตอร์อภีม คู่พิทักษ์ กรรมการและผู้ช่วยเหรัญญิก มูลนิธิครอบครัวพอเพียง นายกิติพจน์ สมแช้ม รองประธานอนุกรรมการ มูลนิธิครอบครัวพอเพียง นางสาวณัฐกร แก้วแจ่ม อนุกรรมการมูลนิธิครอบครัวพอเพียง ประวัติโรงเรียนประชาอุทิศจันทาบอนุสรณ์ โรงเรียนประชาอุทิศจันทาบอนุสรณ์ เริ่มก่อตั้งเมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยนายเหรียญ นางเกิด จันทาบ ได้มอบที่ดินจำนวน ห้า ไร่ หนึ่ง งาน สี่สิบเก้า ตารางวา ให้แก่กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ปัจจุบัน โรงเรียนมีเนื้อที่ทั้งหมด เจ็ด ไร่ สาม งาน สิบ ตารางวา มีอาคารเรียนทั้งหมด หก หลัง เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นโรงเรียนสองภาษา English Program ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เป็นโรงเรียนการศึกษาพิเศษเรียนร่วม โรงเรียนเดียวในเขตดอนเมือง ที่จัดการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จัดการเรียนการสอนภาษาจีน ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม วิสัยทัศน์โรงเรียน เข้าใจ เข้าถึง พัฒนาวิชาการ สื่อสารสองภาษา จัดการศึกษาเรียนร่วม ร่วมชุมชนเพื่อพัฒนา ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน เรียนดี วินัยเด่น เน้นคุณธรรม นำความสะอาด อัตลักษณ์โรงเรียน ลูกประชาอุทิศมีนิสัยรักการอ่าน เอกลักษณ์โรงเรียน โรงเรียนคุณธรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สีประจำโรงเรียน สีเหลือง แดง ดอกไม้ประจำโรงเรียน ดอกพุทธรักษา คณะผู้บริหาร โรงเรียนประชาอุทิศจันทาบอนุสรณ์ ดอกเตอร์วรรณพรศิลาขาว ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางบุญช่วยนิติสาโรภาส รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายวีรชาติบุญเสริมสุข รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป นางสาวจันยาหานรบ รองผู้อำนวยการฝ่ายบุคคล นางวิภาพรทวี รองผู้อำนวยการฝ่ายงบประมาณ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า คณะอนุกรรมการขับเคลื่อนศูนย์ครอบครัวพอเพียง โรงเรียนประชาอุทิศจันทาบอนุสรณ์ ดอกเตอร์วรรณพรศิลาขาว ผู้อำนวยการศูนย์ครอบครัวพอเพียง ที่ปรึกษาศูนย์ครอบครัวพอเพียงชุมชน และผู้ปกครอง โรงเรียนประชาอุทิศจันทาบอนุสรณ์ นายสรยุทธวรวุฒิวิทยานันท์ ผู้อำนวยการศูนย์ครอบครัวพอเพียงชุมชน ห้า พันธกิจพิชิตความพอเพียง ด้านที่หนึ่ง ด้านศาสนาวัฒนธรรมและสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้านที่สอง ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านที่สาม ด้านประชาธิปไตย ด้านที่สี่ ด้านสังคม ด้านที่ห้า ด้านเศรษฐกิจ พันธกิจด้านที่หนึ่ง ด้านศาสนา วัฒนธรรม และสถาบันพระมหากษัตริย์ กิจกรรมที่สอดคล้องกับพันธกิจด้านที่หนึ่ง มีทั้งหมด ยี่สิบสาม กิจกรรม ตัวอย่างโครงการและกิจกรรม พันธกิจด้านที่หนึ่ง ด้านศาสนา วัฒนธรรม และสถาบันพระมหากษัตริย์ กิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมมีวินัย รักชาติ ศาสน์กษัตริย์ พันธกิจด้านที่สอง ด้านสิ่งแวดล้อม กิจกรรมที่สอดคล้องกับพันธกิจด้านที่สอง มีทั้งหมด สิบสอง กิจกรรม ตัวอย่างโครงการและกิจกรรม พันธกิจด้านที่สอง ด้านสิ่งแวดล้อม กิจกรรมสวนตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมโรงเรียนปลอดลูกน้ำยุงลาย พันธกิจด้านที่สาม ด้านประชาธิปไตย กิจกรรมที่สอดคล้องกับพันธกิจด้านที่สาม มีทั้งหมด เจ็ด กิจกรรม ตัวอย่างโครงการและกิจกรรม พันธกิจด้านที่สาม ด้านประชาธิปไตย โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมทักษะชีวิต พันธกิจด้านที่สี่ ด้านสังคม กิจกรรมที่สอดคล้องกับพันธกิจด้านที่สี่ มีทั้งหมด สิบเอ็ด กิจกรรม ตัวอย่างโครงการและกิจกรรม พันธกิจด้านที่สี่ ด้านสังคม กิจกรรมค่ายทักษะชีวิต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง กิจกรรมประชาอุทิศจิตอาสา พันธกิจที่ห้า ด้านเศรษฐกิจ กิจกรรมที่สอดคล้องกับพันธกิจด้านที่ห้า มีทั้งหมด ห้า กิจกรรม ตัวอย่างโครงการและกิจกรรม พันธกิจด้านที่ห้า ด้านเศรษฐกิจ กิจกรรมปลูกผักไฮโดรโปนิก กิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ ผลงานนักเรียนครอบครัวพอเพียงสายชั้นมัธยมศึกษา
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอด ไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร